ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของ
นายวิมานดีทองหลาง เกิดวันที่ สิบห้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ชุมพรเขตหนึ่ง สถานที่ทำงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ประวัติรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครู โรงเรียนบ้านประสุข อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผู้ช่วยศึกษาธิการอำเภอ กิ่งอำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ศึกษาธิการอำเภอ กิ่งอำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ศึกษาธิการอำเภอ กิ่งอำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ศึกษาธิการอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ศึกษาธิการอำเภอละแม จังหวัดชุมพร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง คติประจำใจ ความดีจะคุ้มครองคนดี สิ่งที่ภาคภูมิใจคือ ครอบครัวที่อบอุ่น และเพื่อนร่วมงานที่ดี นางเรนู ศรีสมทรง เกิดวันที่ สิบห้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สถานที่เกิด บ้านเลขที่ สิบ หมู่ เก้า ตำบลท่าข้าม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่ หมู่ เก้า ตำบลท่าข้าม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร สมรสกับนายปัญญาศรีสมทรง ข้าราชการบำนาญ กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีบุตรสามคน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านหนองเรือ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนวัดบางครก อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยา จังหวัดชุมพร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตร ปกส จากวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการ วันที่ เก้า เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองเรือ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ในตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองเรือ จังหวัดชุมพร รวมอายุราชการ สี่สิบสอง ปี สาม เดือน และ ยี่สิบเอ็ด วัน คติประจำใจ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ความภาคภูมิใจ หนึ่ง รางวัลเสาสีมาธรรมจักร ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ระดับประเทศ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สอง เกียรติบัตรและเงินรางวัล ครูสอนดีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของจังหวัดชุมพร สาม รางวัลครูดีสีแผ่นดินขั้นพื้นฐาน จากมูลนิธิครูดีสีแผ่นดิน สี่ รางวัลครูสอนดี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง ห้า รางวัลครูผู้สอนนักเรียน กิจกรรมประกวดมารยาทไทย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบห้า รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ และงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบแปด รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หก รางวัลครูผู้สอนนักเรียน กิจกรรม การแข่งขันกวีเยาวชนรุ่นใหม่ กลอนสี่ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ นางปราณี กาบขุนทศ เกิดวันที่ สิบเก้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหินแก้ว สถานที่ทำงาน โรงเรียนบ้านหินแก้ว ตำบลหินแก้ว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสอง หมู่ที่ สาม ตำบลหินแก้ว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ประวัติรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โรงเรียนบ้านหม่งราชพัฒนา อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โรงเรียนบ้านทรายขาว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนประชานิคม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนบ้านดับร่อ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านหินแก้ว ตำบลรับร่อ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร คติประจำใจ หมากรุกจะเดินอย่างต้องคิด หมากชีวิตจะเดินโดยไม่คิดได้อย่างไร สิ่งที่ภาคภูมิใจ ภูมิใจที่เลือกเรียนครู ภูมิใจในอาชีพครู และอยู่เป็นครูจนอายุ หกสิบ ปี นางศรีสุดาเพชรศรี เกิดเมื่อวันที่ หก เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ตำแหน่ง ครู รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาพาง ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ เจ็ด ตำบลหาดพันไกร อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร สถานที่ทำงาน โรงเรียนบ้านเขาพาง ประวัติรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โรงเรียนสุเหร่าบ้านดอน สำนักงานเขตพระโขนง จังหวัดกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โรงเรียนบ้านเขาขอ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โรงเรียนบ้านเขาพาง อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร คติประจำใจไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก สิ่งที่ภาคภูมิใจคือ มีอาชีพเป็นครู นางมยุรีพรหมประสิทธิ์ เกิดวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ตำแหน่งครู สถานที่ทำงาน โรงเรียนบ้านจันทึง ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ แปดสิบแปด หมู่ สี่ ตำบลสวี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร คุณครูมยุรีพรหมประสิทธิ์ เป็นบุตรของคุณพ่อเนิม คุณแม่ละออง มีเมตตา ภูมิลำเนาเดิมอยู่ บ้านเลขที่ แปดสิบแปด หมู่ สี่ ตำบลสวี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร สมรสกับร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์พรหมประสิทธิ์ ข้าราชการบำนาญตำรวจทางหลวง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีบุตรหนึ่งคน คือ นางสาวจิราพรพรหมประสิทธิ์ มีอาชีพพยาบาล ประวัติรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านหันห้วยทราย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โรงเรียนวัดหนองหอย อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนบ้านจันทึง ตำบลหินแก้ว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร คติประจำใจ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด สิ่งที่ภาคภูมิใจ คือมีอาชีพเป็นครู หกสิบ ปีเพียงพริบตาน่าใจหาย เหล่าเรือจ้างต้องวางพายไว้ที่ท่า เฝ้ามองศิษย์อยู่ตรงนี้ไม่ไกลตา ยังส่งต่อความห่วงหาปรารถนาดี ขออัญเชิญปวงเทพไทยมาปกป้อง จงคุ้มครองทุกโรคภัยให้หายหนี ให้เกษียณเป็นเกษมเปรมฤดี มีชีวีที่เป็นสุขทุกคืนวัน
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย